สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับน้องอ้อมนะคะ ที่ช่องคุณนายขายฟอร์ดค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ เช่นเคยว่าอ้อมจะพาทุกคนนะคะ มาพบกับนะคะชุดแต่งสุดโหดนะคะ แล้วก็ดุดันมากๆนะคะ กับ Ford ของเรานะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะ อ้อมอยู่กับรถรุ่น XLT นะคะ เกียร์ธรรมดาราคา 844,000 บาทแค่นั้นเองค่ะนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชมนะคะ ชุดแต่งของคันนี้กันเลย เพราะบอกได้ว่าชุดแต่งของคันนี้นะคะ ทุกคนเนี่ยชื่นชอบมากๆเลยค่ะ ไม่รอช้าค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มที่ด้านหน้าของรถคันนี้เลยนะคะ ที่ทุกคนเห็นชัดเจนอยู่ตรงนี้เลยก็คือไฟหน้าแบบมัสแตงนั่นเองนะคะ ซึ่งไฟหน้ามัสแตงตัวนี้ค่ะจะเพิ่มสำหรับตัวใบพัดนะคะ ด้านหน้า3เป็นใบพัดแบบนี้ 3 ใบพัดนะคะ แล้วก็จะเพิ่มเติมสำหรับไฟ daylight เข้ามาให้ด้วยค่ะ สวยงามมากนะคะ แล้วก็เด่นชัดมากๆเลย แล้วก็ยังไม่พอแค่นั้นค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ กระจังด้านหน้าของเรานะคะ จะเป็นชุด F150 Spider นะคะ ซึ่งเป็นหน้าใหม่ของเจ้าตัว Ford ของเรานะคะ และด้านหน้าตัวนี้จะเป็นลูกค้าอยากได้อักษร Ford สีดำด้านนะคะ แต่ว่าถ้าลูกค้าท่านใดที่อยากจะได้สีอื่นๆ ก็สามารถสั่งได้เช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็ตรงนี้ที่เป็นไฮไลท์ของเขานะคะ ก็จะคือไฟ รูปตัว C ค่ะ ไฟรูปตัว C ตรงนี้ ถ้าเป็นหน้าแบบนี้แน่นอนต้องมีไฟตัว C แบบนี้นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้วยค่ะ ไฟตัดหมอกทั้งสองข้างนะคะ และมาถึงตรงฝากระโปรงของเราบ้างนะคะ ในสำหรับตัวนี้ค่ะ ได้เพิ่มเติมสำหรับสกู๊ปหน้าฝากระโปรงนะคะ เป็นทรงสกู๊ปใหญ่รูปแรดนะคะ แล้วก็ทำเป็นสี two-tone ค่ะ ให้เป็นสีดำด้านนะคะ ตัดกับสีดำเงานะคะ ซึ่งเป็นสีของตัวรถนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างที่เป็นไฮไลท์ของคันนี้กันบ้างนะคะ เชื่อว่าตอนนี้หลายๆ คนกำลังอยากจะทำชุดแต่งชุดนี้อยู่นะคะ นั่นก็คือ ทะดานชุด wide body นั่นเองค่ะ สำหรับชุด wide body ของเรานะคะ ถ้าสังเกตคันนี้ดีๆ จะไม่ใช่การต่องานนะคะ แต่ว่าจะเป็นเหมือนกับเป็นตัวเดียวกันกับรถไปเลยนะคะเดี๋ยวให้มาดูใกล้ๆค่ะสำหรับตัวโป่งข้างของเราจะเป็นชิ้นเดียวงานกันกับตัวรถไปเลย ซึ่งมีความสวยงามแล้วก็มีความเนียนมากๆค่ะ แล้วก็ด้านข้างสำหรับตัวแก้มตรงนี้นะคะ ก็ได้เพิ่มเติมเหมือนกับ Raptor เข้าไปให้ด้วยนะคะ แล้วก็ตรงซุ้มล้อตรงนี้ค่ะ ซุ้มล้อของเราจะเป็นซุ้มล้อที่ติดกันกับตัวรถนะคะ จะไม่ใช่แยกกันคนละชิ้นงาน อันนี้ก็จะมีความเนียนแล้วก็มีความสวยงามมากขึ้น เอาละค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูล้อแม็กกันบ้างนะคะ ล้อแม็กลายนี้บอกได้เลยว่ากำลังฮิตเลยค่ะ อันนี้จะเป็นแม็กขอบ 18 นะคะ มาพร้อมกับยางฮันกุกค่ะ ทุกคนสามารถเลือกลายแม็กได้นะคะ อันนี้อ้อมแถมให้ลูกค้าฟรีแบบไม่ต้องเพิ่มเงินเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนด้านข้างของรถกันบ้างนะคะสำหรับตัวกระจกค่ะก็เช่นเคยนะคะ ใส่ครอบกระจกแบบดำด้านให้กับลูกค้าด้วยค่ะ แล้วก็สำหรับตรงนี้ก็จะมีเบ้ารองกันรอยนะคะ แล้วก็ครอบมือแบบดำด้านมาพร้อมกับอักษร Ranger สีแดงแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ ก็เพิ่มเติมเป็นสติกเกอร์แบบนี้ให้ลูกค้าค่ะ สติกเกอร์ลายนี้บอกได้เลยว่าดูน้อยแต่มากมากๆเลยนะคะ เพราะว่าใส่แค่นิดเดียวก็ดูหรูหราขึ้นมาได้เลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันบ้างนะคะสำหรับด้านหลังตรงนี้เราก็จะได้เพิ่มเติมสำหรับตัว roll bar เหล็กของ Outlander ให้กับลูกค้าด้วยค่ะ ซึ่ง roll bar ตัวนี้แน่นอนทุกคนรู้กันดีว่ามีความทนทานแข็งแรงแล้วก็สวยงามมากๆค่ะ แล้วก็ด้านข้างตรงนี้ค่ะ ไม่ได้โป่งแค่ข้างหน้านะคะ ตัวนี้โป่งด้านหลังด้วยนะคะ เดี๋ยวให้ดูความเนียนของชิ้นงานของเขานะคะว่ามีความโป่งออกมาเหมือนกันกับเจ้าตัว Raptor เลยอย่างใดอย่างนั้นเลยค่ะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะก็จะมีสติกเกอร์ Ranger เข้ามาให้อีกหนึ่งตำแหน่งนะคะ ก็จะทำให้ดูแบบมีความสวยงามเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็มีไฮไลท์ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งด้านหลังตัวนี้ของเรานะคะ จะเพิ่มเติมเป็นไฟตัว C ให้กับลูกค้า ซึ่งเป็นสิ่งที่ทุกคนชอบมากนะคะ ไฟตัว C ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับ ชุดไฟที่เป็นสีชาแบบนี้เลยค่ะ มากับชุดของเขานะคะ ใครอยากได้แบบนี้ก็ request เข้ามาได้เลยค่ะ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้ค่ะ เพิ่มเติมครอบฝาท้ายนะคะ เป็นตัวอักษรฟอร์ดแบบนี้ให้กับลูกค้าด้วยค่ะ อักษรฟอร์ดใหญ่ ๆ แบบนี้ แล้วก็ตรงด้านท้ายนะคะ ก็ครอบใส่ครอบดำด้านให้ด้วย แล้วก็ตรงนี้ค่ะ บอกได้เลยว่าจัดเต็มจริงๆนะคะ แม้กระทั่งด้านหลังนะคะ ตรงนี้ได้เพิ่มเติมสำหรับกันชนท้ายเหล็กของ Outlander ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ มาพร้อมกับห่วงสีแดงแบบนี้ แล้วก็ไฟส่องสว่างที่กรอบป้ายทะเบียนให้ด้วยค่ะ เอาละค่ะสำหรับคันนี้นะคะบอกได้เลยว่า เป็นขวัญใจของหลายๆ คนแน่นอนนะคะ แล้วก็คิดว่าทุกคนคงจะชอบนะคะสำหรับชุดแต่งของWide Body F150 ของคันนี้นะคะ ถ้าใครอยากจะได้แบบนี้ค่ะ อย่าลืมค่ะติดต่อมาที่อ้อมได้เลยนะคะ อยากจะได้แบบไหนสีรถสีอะไรนะคะ โทรเข้ามาหาอ้อมได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ใครที่เพิ่งดูครั้งแรกอย่าลืมกดไลค์ให้อ้อมด้วยนะคะ ส่วนใครที่ดูหลายคลิปแล้วถ้ายังไม่กดไลค์นะคะ ใจร้ายมากๆค่ะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ